สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ระวังกินปูนาดิบ หมึกช็อต กุ้งเต้น อันตรายต่อชีวิต ซึ่งในโลกโซเชียลในตอนนี้เห็นกินกันเยอะมากนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ รวมถึงทางเฟซบุ๊กศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆ มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการกินปูนาดิบ หมึกช็อต กุ้งเต้น อันตรายต่อชีวิต ซึ่งพยาธิในอาหารดิบ แม้กินเข้าไปในปริมาณไม่มากนะครับ แต่ว่าอันตราย เพราะว่าพยาธิสามารถที่จะฟักตัวแล้วก็เติบโตได้ในร่างกายของมนุษย์ อาจทำให้เกิดความผิดปกติกับระบบของร่างกาย และในกรณีที่รุนแรงพยาธิชอนไชไปอยู่ที่อวัยวะอื่นก็อย่างเช่น ตับ ลำไส้ กล้ามเนื้อ ปอด และสมอง อาจก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นปอดอักเสบ หรือว่าสมองอักเสบได้ อาจมีอันตรายถึงแก่ชีวิต ซึ่งการบริโภคอาหารก็ควรที่จะใช้หลักตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก 5 ประการ 1. รักษาความสะอาด 2. แยกอาหารดิบจากวัตถุดิบอื่นๆ 3. ปรุงสุกทั่วถึง 4. เก็บอาหารในอุณหภูมิที่เหมาะสม 5. ใช้น้ำสะอาดแล้วก็วัตถุดิบที่ปลอดภัยในการปรุงอาหาร และวิธีป้องกัน 1. หลีกเลี่ยงบริโภคอาหารดิบหรืออาหารสุกๆ ดิบๆ 2. ควรที่จะล้างวัตถุดิบด้วยน้ำสะอาดก่อนนำมาปรุงอาหาร 3. ปรุงสุกที่อุณหภูมิมากกว่า 70 องศาเซลเซียสนาน 5 นาทีขึ้นไป 4. เก็บรักษาเนื้อสัตว์ที่อุณหภูมิเย็นจัด 5. เลือกซื้ออาหารหรือว่ารับประทานอาหารจากร้านอาหารที่สะอาด หรือว่าถูกสุขลักษณะ ก็เป็นที่มาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเฟซบุ๊กศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆ มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ